สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านประนอมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เอนะคะ ลูกเจ้าของร้านประนอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอให้พี่เอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ เอ่อ ก็ชื่อเอนะคะ ศิษยาอาสาคร เป็นลูกคนโตของคุณพ่อทวี คุณแม่ประนอมทิพย์สมุทรนาวิน
ค่ะ ก็อยากจะทราบที่มาของชื่อร้านค่ะว่ามาจากอะไรเหรอคะ
ที่มาของชื่อร้านคือเป็นชื่อของคุณแม่ชื่อประนอม เพราะว่าคุณแม่เริ่มกิจการนี้มาตั้งแต่เอ่อยังสมัยสาวๆอะค่ะ ยังไม่ได้แต่งงาน ก็เลยเป็นชื่อของคนเดียว ไม่ใช่ชื่อคู่
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
แล้วนิยามความเป็นร้านนี้คืออะไรอะคะ
ร้านเนี้ยตั้งแต่แรกเริ่มสมัยหนุ่มยังเด็กๆอะ <laughs> แบบว่าเราเริ่มกันมาตั้งแต่ปีก่อนปีหนึ่งแปดนะคะเมื่อสักห้าสิบปีที่แล้ว
อืม
ซึ่งนิยามของร้านสมัยนั้นมันจะไม่มีร้านหนังสืออะไรที่มันแบบเหมือนไม่มีหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กหรืออะไรใช่ไหมคะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นเหมือนกับมีนิตยสารกับหนังสือพิมพ์ ซึ่งพอเราเริ่มทำมาเนี่ยเราก็อยากจะ ให้ร้านประนอมเนี่ยเป็น ร้านอิสระท้องถิ่น ร้านหนังสืออิสระท้องถิ่นที่สนับสนุน ให้คนได้มาอ่านหนังสือกันมากๆ โดยที่เขาจะมีกำลังซื้อหรือไม่มีก็ตาม
อืมเก่งมากๆแล้วทำธุรกิจนี้มากี่ปีแล้วคะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ เออคุณแม่เนี่ยเริ่มมาก่อนปีหนึ่งแปดน่าจะแบบ อาจ คือก่อนปีหนึ่งแปดหลายปีเลย แต่ปีสองห้าหนึ่งแปดเนี่ยคือจดทะเบียน
อ๋อ
ในรูปแบบของเอ่อเป็นทะเบียนพาณิชย์อะค่ะ เราก็เลยถ้าเรานับตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งแปดจนถึงวันนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็สี่สิบแปดปี แต่ถ้าสมมติว่าอ่าเราเริ่มแบบเริ่มวันแรกหรือเริ่มที่แม่ขายจริงๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องเกินห้าสิบปีค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วทำไมพี่เอถึงเลือกมาทำธุรกิจนี้เหรอคะ
อืมพี่อะเติบโตมาเหมือนจะบอกว่าไม่ได้เลือกต้องคุณพ่อคุณแม่เลือกเนาะเพราะว่าพี่ก็เติบโตมาธุรกิจนี้มันก็อยู่อยู่แล้ว แต่ว่าตอนที่ทั้งสองท่านเลือกทำธุรกิจนี้ คือแม่พี่เป็นคนที่รักการอ่านมาก ซึ่งพอเอ่อ แต่เดิมเนี่ยก็รู้สึกว่าเอออ่านไปขายไปด้วยไงคือมันก็แบบว่าเออเหมือนเราได้อ่านไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบหนังสือมากรักหนังสือมาก ก็อ่านไปด้วยเสร็จปุ๊บก็พอค้าขายไปเรื่อยๆ เอ่อก็แต่งงาน คุณพ่อก็เป็นคนที่รักหนังสือด้วย
อืม
อ่าก็คือแบบอ่านด้วยกันขายด้วยกันก็ช่วยร่วมกันทำกิจการนี้สืบต่อมาซึ่งพอพี่เหมือนกับว่าเป็นรุ่นต่อจากนั้นนะคะก็เลยมารับมาแบบเหมือนช่วยเหลือตั้งแต่ตอนที่จบมหาลัยใหม่ๆซึ่งตอนนั้นอะ อ่าก็สามสิบปีแล้วธุรกิจหนังสืออะเริ่มที่จะบูมแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่ามาก ค่ะ
ค่ะแล้วอะไรคือสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจนี้หรอคะ
ณวันนั้นนะคะไม่ใช่ณวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะณณวันนั้นเนี่ยหนังสือเป็น สิ่งที่เหมือนกับว่า มันเป็นบอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างใครอยากรู้อะไรจะทำรายงานหรือว่าจะทำอะไรมันเป็นคำตอบของของทุกสิ่งหรือว่ามันจะเป็นเหมือนอ่าเช่นคนที่มันจะเอ่อมีเวลาว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะอ่านหนังสือคือหนังสือเป็นแบบเหมือนเป็นสิ่งที่จำเป็นในยุคนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนเริ่มเปิดร้านแรกๆอะค่ะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรไหมคะแล้วเผชิญหน้ากับมันยังไง
แรกๆเลย คือเมื่อสักสี่สิบกว่าปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นคนยังไม่ได้ อ่านมากมาย พ็อกเก็ตบุ๊กไม่มีคนอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็อ่านนิตยสารซึ่งมีปัญหาในเรื่องการคนเข้าร้าน ซึ่งแบบว่าเหมือนมันมันเพิ่งเริ่มเปิดใช่ไหมคะแล้วคนก็ไม่ได้แบบเหมือนอ่านหนังสือพิมพ์ไปก็อ่านหนังสือพิมพ์แบบสมัยเท่าไหร่ป่าห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ ทำยังไงให้เหมือนกับว่าคนที่จะเข้าเยอะกว่านี้คนที่จะซื้อมีกำลังที่ซื้อมากกว่านี้ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้เปิดเป็นร้านหนังสืออย่างเดียวเราเปิดเป็นร้านขายของชำด้วยเพราะหนังสืออย่างเดียวมันมีไม่กี่หัวหมายถึงว่าไม่กี่ฉบับอะค่ะอ่าเสร็จแล้วเอ่อหลังจากนั้นน่ะ คือเหมือนกับว่าพอเขามาเขามีของชำด้วยซึ่งของชำเป็นหลักอ่าเขาก็ซื้อหนังสือด้วยมันก็เริ่มเหมือนกับว่าบอกต่อต่อต่อกันก็รู้ กันมาว่าเออมีหนังสือนะแล้วเราก็เน้นความเร็วค่ะเหมือนกับว่าหนังสือออกส่งได้เร็วเน้นความต้องการของลูกค้าเช่นถามลูกค้าว่าต้องการอะไรต้องการฉบับไหนหรืออะไรคือเหมือนกับว่าถามความต้องการของลูกค้าเราก็สนองความต้องการของลูกค้าให้ได้อะค่ะก็ถ้าถามว่าแบบมีอุปสรรคแล้ว เหมือนกับว่าผ่านไปได้ยังไงอะพี่ว่าพ่อแม่พี่อะคือขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนตามแนวนั้นเลยแบบเหมือนเหมือนคนโบราณที่คนยุคก่อนที่เขาจะแบบว่าเหมือนมีความ เอ่อมีความตั้งใจมีความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคมันก็จะผ่านในทุกๆอย่างที่เป็นปัญหามาได้อย่างเงี้ยค่ะ
งั้นจุดนี้เพื่อนๆที่ฟังก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันได้เลยนะคะ ก็พี่เอมีช่วงเวลาที่รู้สึกท้อหรือว่าหมดไฟอะไรแบบนี้ไหมคะ
ธรรมดาครอบครัวเราเนี่ยจะแบบเหมือน support เป็นกำลังใจให้กัน เราจะมองเห็นในทางเดียวกันหมดเหมือนกับว่า ในการแก้ปัญหาค่ะเพราะฉะนั้นอะเหมือนช่วงท้อหรือช่วงมีปัญหาหรือหมดไฟเนี่ยคือมันมีไหมอะมีแต่พอเรามาถามปุ๊บปัญหานี้เราแก้ไงเราแก้ได้มันก็จะผ่านตรงนั้นไปเนาะเหมือนเหมือนกับทุกๆคนที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่แบบ เลวร้ายมากคือคือตอนคุณพ่อพี่เสียเมื่อปีหกสี่คือแบบ ที่สุดอะอันเนี้ย ก็เราก็จะแบบพยายามเดินต่อไป อืม
ค่ะก็แล้วกิจการช่วงนี้อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้โห ถ้าพูดถึงวันนี้นะคะ เราย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วอะ
ค่ะ
ถ้าถามพี่พี่ว่ามันเปลี่ยนแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยอะถ้าหนูชอบหนังสือกันหนูจะรู้ว่าแบบเหมือนมันมันมันไม่ใช่เหมือนเดิมอีกต่อไปที่แบบแต่เดิมใช่ไหมน้องชนหญิงอะแกก็จะแบบเลิกเรียนเดินมาอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
คือจะเป็นลักษณะแบบว่าหนังสือเป็นที่ที่แบบเหมือนเป็นที่สนใจหรือว่าเป็นที่ต้องการ แต่พอต่อมาเนี่ยคือในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันเอ่อสื่อดิจิทัลนะมันก็จะแบบเหมือนเร่งอ่ะมันก็จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปซึ่งตอนแรกเราเข้าใจเราเราเห็นเราเห็นจากวิดีโอเห็นจากเทปเห็นจากร้านถ่ายรูปว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ทุกคนในวงการหนังสือไม่ได้เฉพาะพี่ทุกคนเห็นว่าหนังสือมันมีเสน่ห์ในตัวของมันไม่เหมือนสิ่งเหล่านั้นหมายถึงว่าที่มันอยู่ในแบบดูออนไลน์หรืออะไรได้ซึ่งถ้าถามว่าเป็นอีบุ๊กมาทดแทนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากถึงอีบุ๊กมันจะมีประโยชน์ในการที่แบบไม่ได้พกหนักจะเอาไปสิบเล่มก็คือโทรศัพท์เครื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเรามองว่าในการอ่านที่มันเป็นแสงมันมันไม่สบายตาเหมือนอ่านหนังสือเล่มอะแล้วด้วยกลิ่นอายด้วยด้วยความสัมผัสอะไรเงี้ยเราคิดว่าหนังสือเล่มเนี่ยมันมันไม่ตายไปขนาดนั้นแต่แต่ที่มันเป็นถูกทดแทนไม่ใช่เพราะอีบุ๊กแต่เพราะแพลตฟอร์มในอื่นๆแล้วก็ในแบบเหมือนกับว่าคอนเทนต์ในโซเชียลหรือว่าเวลาที่คนเอาไปกับโซเชียลมันทำให้ไม่มีเวลาอ่านไม่ใช่ว่าไปอ่านในอีบุ๊กจะเป็นอันนั้นมากกว่า
ค่ะแล้วก็เห็นว่าร้านประนอมเนี่ยตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนใช่ไหมคะอยากจะถามว่ากลุ่มลูกค้าส่วนมากอยู่ในช่วงอายุไหนเหรอคะหรือว่าเป็นช่วงวัยรุ่น
ใช่ จริงๆแล้ววัยรุ่นกับวัยทำงานเนี่ยเยอะที่สุดค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกับว่าเราก็แต่เดิมนะคะเราก็จะมีกลุ่มเด็กอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่ที่มีหนังสือนิตยสารเช่นแต่เดิมมันจะมีบางกอกสกุลไทยหญิงไทยขวัญเรือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกลุ่มผู้ใหญ่ก็จะซื้อกลุ่มนั้นเอ่อซึ่งโอเคไม่ไม่เท่ากับกลุ่มวัยรุ่นคือใกล้โรงเรียนเนี้ยมันจะแบบว่าเด็กนักเรียนเยอะมากแต่กลุ่มนั้นน่ะก็จะเป็นกลุ่มที่เอ่อเขาสนใจอ่านแล้วก็มีมีเปอร์เซ็นต์ในการซื้อก็สูงแต่เผอิญว่าหนังสือเหล่านั้นได้หายไปจากตลาดหมดแล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มนั้นก็คือไม่มีกลับมาอีกตอนนี้เราก็จะเหลือแต่กลุ่มที่เป็นช่วงวัยรุ่นถึงวัยทำงานจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
แล้วหนังสือเนี่ยมีหลายประเภทมากค่ะอยากจะทราบว่าหนังสือประเภทไหนเหรอคะที่ขายดีที่สุด
ค่ะ ถ้าตอนนี้ก็ต้องเป็น How to ค่ะถ้าสมัยก่อนก็จะเป็นนิยาย
อ๋อ ค่ะ
แล้วยุคนี้อย่างที่เป็นที่รู้จักกันก็คือยุคนี้เป็นยุคที่มีหนังสือออนไลน์เยอะมากพวกอืมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม
มีวิธีการยังไงคะที่ทำให้ธุรกิจยังดำเนินต่อไปได้
อืม เราต้องปรับตัวในทุกๆสิ่ง ถ้าพูดถึงแบบเหมือนกับว่า ถ้าพูดถึงเรื่องผลตอบแทนเนี่ย ยากมากที่จะดำเนินต่อไป แต่ว่าเชื่อไหมว่าบางร้านบางจังหวัดอะไม่มีร้านหนังสือแล้ว
อื
แต่เราอะอยากจะให้เราเป็นแบบอย่างที่บอกว่าเราอยากจะเป็นร้านหนังสืออิสระท้องถิ่นที่เรายังสนับสนุนการอ่าน
ม
เราก็พยายามเอ๊ะจะยังไงแมทกับเครื่องดื่มหมายถึงว่ามานั่งอ่านนั่งดื่มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตอนเนี้ยสังคมผู้สูงอายุเยอะเนาะเราก็เป็นมีแบบเหมือนครีมนวดหรือครีมสมุนไพรอะไรซึ่งก็แบบเหมือนเราพยายามหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าในขณะเดียวกันเราก็พยายามเข้าไปที่สื่อออนไลน์แต่มองว่าหนังสือเล่มเนี่ยยังไงอะมันก็มีความต้องการที่น้อยลงเราถึงแบบเหมือนพยายามเอาโอเคสื่อออนไลน์เราก็เปิดทำอันนู้นนี้เราก็ทำแต่ว่าเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้เอ่อเป็นคำตอบที่ตอบโจทย์เพียงแต่ว่าเราก็ค้นหามันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงก็พยายามต่อไปค่ะ
แล้วช่วงแรกที่เปิดร้านเนี้ยค่ะมีวิธีการยังไงที่ทำให้ร้านมีความน่าสนใจเลย
ช่วงแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ช่วงแรกเลยอ่ะคือที่ร้านเนี้ยจากคุณพ่อคุณแม่แรกๆเลยคือดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเช่นลูกค้าอยากจะได้อันนี้ลูกค้าบอกก็เอาโอเคแต่ก่อนเนี้ยเราอยู่ชลบุรีเอ่อการส่งหนังสือเนี่ยในในกรุงเทพกับชลบุรีมันก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรถ้าอย่างกรุงเทพออกหนังสือออกจากสำนักพิมพ์เนี่ยอ่าเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเลยแต่ว่าถ้าคนชลบุรีเนี่ยอาจจะต้องรอห่อซึ่งเต็มกว่าขนส่งจะมามันก็อาจจะใช้เวลาสามวันเจ็ดวันโดยประมาณซึ่งทางเราเนี่ยอพอหนังสือออกคุณพ่อพี่เนี่ยก็จะไปเหมือนกับว่าไปกับคนขับรถนะคะก็ไปขนเองจากสำนักพิมพ์มาซึ่งสมัยก่อนอ่ะคือร้านเราจะเป็นร้านที่แบบหนังสือคือมาที่หนึ่งพร้อมกับกรุงเทพอะค่ะคือเหมือนกับลูกค้าต้องการอะไรลูกค้าบอกเช่นลูกค้าต้องการรถสมัยก่อนนู้นยังไม่มีแบบรถตั้งสามสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็ทำบัตรสมาชิกเริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบลดสิบเปอร์เซ็นต์คือเราดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลักว่าลูกค้าต้องการอะไรลูกค้าบอกซึ่งทุกวันนี้ที่เราแบบดำเนินอยู่ที่น้องถามก็คือว่าเหมือนกับว่าลูกค้าบอกเออน่าจะเอาอันนั้นมาขายนะจะได้ไม่ต้องไปไกลหรือว่าซื้ออะไรเงี้ยเราก็เออโอเคตามลูกค้าอยากได้อะไรเราก็โอเค
แล้วอะไรคือสิ่งสำคัญคะที่ยังทำให้ร้านนี้เนี่ยยังดำเนินธุรกิจต่อไปได้ค่ะ
อืมพี่ว่ามันเหมือนกับว่าด้วยด้วยด้วยเรารักในอาชีพนี้เนาะเราก็พยายามที่จะปรับตัวอย่างที่บอกปรับปรับในทุกๆอย่างในทุกมิติซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะมันจะได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าในยุคนี้มันไม่ใช่ยุคของหนังสือเล่มไงคือเราก็พยายามว่าเออแพลตฟอร์มไหนมีเราขายหมด อืมไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ TikTok Twitter อะไรทุกอย่าง คือเราก็พยายามเข้าไปสู่อันนั้น แต่ว่าเหมือนกับว่าเราก็ต้องปรับอีกมาก ซึ่งมันเหมือนกับว่ายังไงก็ตามถ้าเราคิดว่าเราจะยังคงอยู่เราก็ต้องตามกระแสโลกแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่เอเนี่ยมีมุมมองความสำเร็จยังไงเหรอคะ
ถ้าเอ่อเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่เขาจะพูดเสมอว่าเหมือนกับเขาก่อร่างสร้างตัวมาด้วยความที่มันก็เหมือนหนึ่งสมองสองมืออะคือแบบว่าไม่มีทรัพย์สินอะไรในตอนแรกแรกเริ่ม
ค่ะ
ซึ่งเหมือนกับว่าอ่าพอทำมาใช่ไหมคะ มันก็อาศัยความอดทน อดทนแล้วก็เผชิญต่ออุปสรรค แก้ปัญหา มีความขยัน คนอื่นเปิดร้านแปดชั่วโมง เราเปิดร้านสิบชั่วโมง คือเหมือนกับว่าให้แบบเหมือนเออมีแนวมีมีมีเหมือนกับระยะเวลาการขายที่ยาวนานขึ้น แล้วก็อ่าเวลาเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะคือหลักของเราเลยคือเรารักและภูมิใจในอาชีพนี้
ค่ะ
อาชีพนี้ทำให้เราได้พบผู้คนหลากหลาย ลูกค้าที่มาคุยกันมีไอเดียแลกเปลี่ยนกัน บางอย่างเราช่วยลูกค้าบางอย่างลูกค้าช่วยเรา หมายถึงว่าช่วยแนะนำหรือว่าอื่นๆ มิตรภาพที่จริงใจที่มีต่อกันเนี่ยหลายๆคนได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีสืบเนื่องจาก ห้าสิบ ปีมาจนถึงวันนี้
อืม
ก็จะเป็นแบบมองไปก็ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วพี่เอมีอะไรอยากแนะนำกับคนที่จะเริ่มทำธุรกิจนี้เหมือนพี่เอไหมคะ
<laughs> พี่จะบอกว่าธุรกิจนี้ณพศนี้ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> คือธุรกิจเนี้ยมันถ้าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว มันกำลังบูมสุดขีด อ่า ยี่สิบ ปีที่แล้วอย่างเงี้ยใช่แต่ณ
อ๋อ
ณวันเนี้ยต้องทำ เอ ไอ ค่ะ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตรงนั้น
อืมพี่เอช่วยฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่หน่อยค่ะ
เช่นในเรื่องการอ่านหรือเรื่องอะไรคะ
ในเรื่องการอ่านแล้วก็ใช้ชีวิตนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ถ้าเหมือนคุณรุ่นใหม่อะเก่งอยู่แล้วเนาะ <laughs> ถ้าพี่ฝากอะพี่เอ่อคือเวลาคือเหมือนกับว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเวลามันหมดไปกับโซเชียลเยอะอะ
อืม
พี่อยากให้ตั้งแบบเหมือนกับว่าตั้งการอ่านหนังสือไว้ว่าเหมือนอยากให้มันมีการอ่านไม่ขาดไปจากคนรุ่นใหม่ เหมือนกับว่าทุกๆคนเหมือนอ่าถ้าวันหนึ่งกี่หน้าเดี๋ยวพูดเป็นเล่มเลยเนาะถ้าแต่ก่อนเนี้ยโอเควันหนึ่งเล่มอะไรอย่างเงี้ยได้เดี๋ยวนี้แบบวันหนึ่งกี่หน้าก็อยากจะให้น้องๆแบบว่าทำตามนั้นวันแบบสิบปีผ่านไปจะรู้ว่าอ่านหนังสือมันมีประโยชน์กับสมองเราจริงๆ
อืม
อืม
สุดท้ายนี้อยากให้พี่เอฝากร้านหน่อยค่ะ
ก็เอ่อร้านหนังสือประนอมก็อย่างที่บอกค่ะว่าเรามีความตั้งใจมากที่จะเป็นร้านหนังสืออิสระในท้องถิ่นที่ให้สนับสนุนการอ่านแล้วก็มีสินค้าที่ดีเข้ามาให้ลูกค้าเลือกซื้อถ้ายังไงอ่ะเอ่อก็แวะเวียนมาได้ตลอดนะคะเรายินดีต้อนรับแล้วก็พร้อมที่จะดูแลค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับพวกเราในวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะค่ะ ยินดีค่ะ
เราเลยเราเล
ประถมนะคะ ก็สามารถเรียนได้หมดเลย